วันนี้เราจะมาดูว่าถ้าเรายืนแล้วทำให้ร่างกายเราไม่สบาย มันเป็นท่ายืนยังไงนะคะ ว่ามันควรจะต้องแก้ไขยังไงให้มันสบายขึ้นถูกหลักสรีรวิทยานะคะ ให้พี่ตุ้มดูยืนด้านข้างไหมอันนี้นะคะ
ปกติพี่ตุ้มยืนยังไง
อืม
นี่
ขาโจ
<laughs> อันนี้อิริยาบถทั่วไปเวลายืนสังเกตงาน
ปกติผมยืนแล้วแบบผมพอยเท้าตลอดเวลา
โอ้
นี่แบบนี้เห็นไหมคะเนี่ย
ล้อเล่น
ยืนอย่างนี้พอพี่ตุ้มตรงนี้คือหลังไม่เท่ากัน
นี่คือธรรมชาติ
พองอเข่าเข้าไปอ้าวกอดอกด้วยหลังก็ค่อม
กอดอกด้วย
แล้วก็พัก
งา
เนี่ยหมอขา
อืม
มาครบ
ต้องดูให้กล้องมาอยู่ข้างหลังตรงนี้ครับ
นี่เห็นไหมคะ ค่ะ ค่ะ
จะเห็น
หมุนไหมคะ
ค่ะ
posture ของพี่ตุ้มว่า
ไหล่เอียง
เนี่ยไหล่ก็จะเอียงไม่เท่ากันสองข้างเห็นไหมครับแล้วลักษณะของตัวแนวกระดูกสันหลังเนี่ยปกติกระดูกสันหลังเนี่ยมันต้องอยู่กึ่งกลางตามธรรมชาติของเราเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางลำตัวแบบนี้เนาะแต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บหลังเนี่ยช่วงอกเนี่ยมันจะค้อมหรือว่าค่อมลงไปมันจะงุ้มลงไปตรงช่วงตรงนี้แล้วก็มีการเบี้ยวหรือมีการเอียงในองศาในแนวซ้ายขวาด้วยเพราะฉะนั้นพอเรายืนอย่างเงี้ยนานๆเนี่ยมันก็จะเกิด imbalance หรือว่าความไม่สมดุลของการใช้งานกล้ามเนื้อสองฝั่งของร่างกายด้านเนี้ย สังเกตดูว่ามันเอียงมาทางนี้ด้านนี้กล้ามเนื้อก็จะหดเกร็งในขณะที่ด้านนี้ถูกยืดออกเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อด้านนี้ก็จะถูกดึงจนมีความรู้สึกว่าอ่อนล้าใช่ไหมพี่ตุ้มก็จะรู้สึกล้าที่ข้างนี้แต่รู้สึกเกร็งที่ด้านนี้เวลาที่ตึงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ยืนนานๆจะ
ยืนนานๆก็จะเกร็งไว้ที่กล้ามเนื้อขา
ค่ะเจ็บตรงนี้ค่ะ
พวกกล้ามเนื้อพวกแฮมสตริงหรือว่ากล้ามเนื้อขาที่อยู่ทางด้านข้างประมาณนี้เพราะว่า
ค่ะ
posture เนี่ยมันผิด
ค่ะ
ธรรมชาติไป
ครูจะนำเสนอนิดนึงว่าในทุกๆวันใน การดำรงชีวิตของเราเนี่ยที่ครูสังเกตนะคะครูชอบสังเกตคนที่อยู่ในรถไฟฟ้า ใครบ้างที่จะยืนและทำร้ายตัวเองใช้วิธีนี้ดีกว่านะคะครูก็เดินเข้าไปไม่เคยเลยค่ะที่จะได้เข้าไปอยู่ในรถ อยู่ที่หน้าประตูทั้งนั้นแล้วก็มองซ้ายมองขวา ไม่มีใครยืนยืดกระดูกสันหลังแบบครูเลยพยายามเตือนตัวเองตลอดเวลาค่ะเพราะว่ายืนสักพักหนึ่งก็ยืนแบบนี้เหมือนกัน
อืม
นี่ค่ะคือยืนพักขา
อืม
และยืนเวลานานๆก็จะรู้สึกว่าสะโพกด้านขวานี่มันมีความรู้สึกว่ามันขัดขัดค่ะจึงต้องเตือนตัวเองว่าดึงกระดูกสันหลังขึ้นตรงเปลี่ยนเป็นแนวนี้ค่ะยืนอยู่บนรถไฟฟ้า นะฮะทีนี้ก็จะมีคำถามอีกว่าเมื่ออยู่บนรถไฟฟ้ามีรถจะต้องมีการกระแทกชากมัวแต่ยืนอย่างนี้ก็จะล้มมาสิเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีวิธีค่ะเขาบอกว่าการยืนตรงไม่ใช่ยืนเท้าชิดนี้ตลอดเวลา
อืม
อันนี้คือยืนยืดกระดูกสันหลังนะคะเมื่อยืนอยู่บนรถไฟฟ้าเราต้องยืนถ่างเล็กน้อย แล้วก็ ดึงกระดูกสันหลังตรงค่ะแบบนี้มันถึงจะเบรกตัวเองได้ว่าไม่ให้เซซัดแส่สายไปดูคนอื่นเขานะคะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่พยายามสังเกตคนอื่นและมาดูตัวเองเพราะฉะนั้นการทำวิถีที่ถูกต้องและดูแลตัวเองไม่ให้เกิดความผิดพลาดและบาดเจ็บได้นั่นคือฟังเสียงร่างกายตัวเองค่ะ
ทีนี้ไอ้คำบอกที่บอกว่ายืนแล้วดึงกระดูกสันหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าให้เรายืดตัวตรงจนแบบว่านั่นคือเรียนรอดอ นั่นคือเข้าแถวแบบแถวโต๊ะยกขึ้น อุ๊ยมาจริงมาจริงเลย แต่ว่าจริงๆแล้วที่คุณครูบอกว่าให้ดึงกระดูกสันหลังเนี่ยคือเป็นการยืดให้กระดูกสันหลังที่เรายืนแล้วคดมันเบี้ยวไปเนี่ย
ลมตี
มันกลับไปอยู่ใน curve ตามธรรมชาติของเราอันนี้คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนัยยะของคำว่าดึงกระดูกสันหลังไม่ได้ยืดจนหลังกลายเป็นเส้นตรงแต่ว่าให้กลับไปมี
ลมมาแล้ว
curve ตามธรรมชาติของเราแต่อันนี้คือสิ่งที่ทำมาชาติหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละจะพาตัวเรากลับไปสู่
คือ
new normal ที่จะทำให้ร่างกายของเรามีการจัดปรับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็อย่างที่ครูบอกเลย ก็คือต้องอาศัยความรู้สึกตัวของตัวเองที่คอยเตือนอิริยาบถตัวเองบ่อยๆเพราะว่าจริงๆไม่เกิน2นาทีเราก็จะแบบชิลละเราจะไม่สามารถจะคงอยู่ใน
เอียงละ ค่ะ
neutral position หรือว่า position ที่เป็นตามธรรมชาติของเราได้ ตรงนี้สำคัญครับ